โอเคครับ อยู่กับ Honda Civic นางฟ้าติดตั้งนะครับ สปอยเลอร์ทรงยกนะฮะ นี่ครับ จาก เจ เอส Racing นะฮะ ตัวนี้ Motor Sport International Racing Team ครับผม ยกแบบนี้เลยนะครับ เราจะเห็นขานะฮะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น นะครับ พร้อมกับปีกนะฮะ แบบนี้นะฮะ งานสวยนะครับ ออกแบบตรงรุ่นสำหรับ Civic FD นางฟ้าเลยนะครับ มองลอดแบบนี้ฮะ ชิ้นงานจะ curve โค้งแบบนี้นะฮะ ชิ้นงานตัวนี้เป็นชิ้นงานพลาสติกทั้งชิ้นนะครับ รวมถึงขานะครับ พวกนี้ฮะ น็อตยึดนะครับ ครบเลยแบบนี้ฮะ ติดตั้งแบบเจาะนะฮะ ใช้งานจริงนะครับ ดูฮะ ทรงยกแบบนี้ฮะ เจ เอส Racing นะฮะ ชิ้นงานสวยๆครับ แบบจะบินให้ดูนะฮะ แบบนี้ ใครใช้ Civic อยู่นะ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ สปอยเลอร์ทรงนี้ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เรามีให้เลือกทั้งตัวที่เป็นพลาสติกนะฮะ ตรงรุ่นแบบนี้ กับที่เป็น free size ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ งานสวยๆฮะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ